สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหากำลังสูงสุดของเศษน้อยกว่ากำลังสูงสุดของส่วน เทียบกับกำลังสูงสุดของเศษมากกว่ากำลังสูงสุดของส่วนให้ดูกันนะคะ ก็ถ้าเราหาเป็นวิธีลัดเลยก็คือเลือกดีกรีสูงสุดของตัวเศษออกมาของข้างบนก็คือได้ nx กำลังสองนะคะ ของข้างล่างก็คือ สี่ x กำลังสามแล้วก็ตัดกันชุบๆ เราจะเหลือแค่ลิมิตหนึ่งส่วน สี่ x แล้วแทน infinity ลงไป เราก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสี่ คูณ infinity ซึ่ง หนึ่งส่วน infinity เราจะได้ออกมาเป็น ศูนย์ นะคะ อันนี้คือของข้างบน ส่วนของข้างล่างกำลังสูงสุดของเศษมากกว่าของส่วน เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือเลือกของดีกรีสูงสุดของเศษออกมาก็คือ x กำลังสองส่วนด้วยดีกรีสูงสุดของส่วนก็คือ สี่ x นะคะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมเราก็จะได้เป็นเหลือ x ส่วน สี่ แล้วแทน infinity ลงไปก็จะเป็น infinity ส่วน สี่ ก็จะได้ออกมาเป็น infinity เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือข้อแตกต่างของสองแบบนี้นะคะ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคำถามก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ